สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาทะเลกันแล้ว
สวยมาก
เหลือบเหลือบสวยๆ ไม่โป๊ะ มาทริปนี้นะคะ เราก็พักกันอยู่สองโรงแรมเนาะที่รัก ครั้งก่อนเราพักที่ลาเวล่า ครั้งนี้เราพักลาฟลอร่า
อืม
มันก็จะคนละอารมณ์กัน แต่ว่าสวยเหมือนกันนะคะ ก็เดินไปเดินมาได้ เข้ามาดูห้องกันดีกว่าค่ะคือจิ๋วอะไม่รู้นะว่ามัน type อะไร แต่ว่าจะให้ดูว่าโอเคในห้องมันมีอะไรบ้าง
เยี่ยประตูดังมากกับขออภัย
ขวัญเอ้ยขวัญมา
ลั่นไปถึงภูเก็ตอะพี่ว่า
เข้ามาก็จะคล้ายๆกันเนาะตัวลาเวล่าก็จะมีที่แขวนผ้า มีเซฟ มี slipper มีชุดคลุมอาบน้ำ กระจก ตู้ยงตู้เย็น กาน้ำร้อน น้ำใดๆ แล้วเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน ในส่วนห้องนอนเขาก็แบบว่าวาง Welcome to La Flora เขาหลักนะคะ มีรูปที่เขาปริ้นให้เราด้วย มีดอกไม้ แล้วก็ส่วนห้องนอนเนี่ยมันก็จะมองออกไปแล้วก็เป็นสวน ด้านหน้าก็จะเป็นทะเล แล้วก็ access กับ pool นะคะ ก็ต่อเชื่อมกันยาวๆรอบๆไปแล้วว่าจะเห็นเพื่อนบ้านบ้างอะไรอย่างนี้ ห้องน้ำเหมือนจะเป็นจากุชชี่ป่ะอ่างใหญ่อยู่นะ เขารู้สึกว่าห้องน้ำจะมีความกระทัดรัดกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร
หนึ่งสอง อ่า
เออ ได้แล้ว อาหารวันนี้นะคะ นี่จิ๋วอยากกินคาโบนาร่า แล้วก็อันนี้หมูผัดกะปิ อันนี้ทูน่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ยำทูน่าโอ้ย
Yellowfin tuna ยำส้มโอแครอท
นี่เมนู
เนี่ยหอยเชลล์ฟิววันนี้มากอ่ะ
นานาชาติเลยนะ ใช
ดูดูหน้าดูหน้าคนชอบห้อง
่
จริงๆโรงแรมจะมี activity หน้าหาดนะคะ
มันจะเป็นหน้ายิ้มยิ้ม
จะเป็นคายัค snorkeling แต่ช่วงนี้คลื่นแรงเราก็เลยไม่ให้ลงนะคะ
ค่ะ เข้าใจค่ะไม่ให้ลงนะคะ
อดเลย
นางเงือกนางเงือกเบื่อ
อดเงือก โอเค
อดเงือก
ไป
อ่าสระน้ำก็จะอยู่ตรง
อาหารที่ส่งมาสั่งแล้วครับ
อาหารที่สั่งมาส่งแล้วจะบ้าหรือไง
อ๋อ โอ้ย
วิวน่ะเนาะ
อาทิตย์หนึ่งได้ไหมเนี่ยอยู่อาทิตย์หนึ่งได้ไหมเนี่ย
พูดเหมือนพี่เมื่อกี้เลย
อืม
อือหือ
สอง สวยมาก
ครับ อ๋อไก่กรอบ
หนึ่งสองอีกครับหนึ่งสอง
เนาะ
เอาขึ้น
เหมือนกำลังท่องคาถา
ไปครับหนึ่งสองสวยครับสองสวยครับ
อันนี้คือเป็นเบื้องหลังของการถ่ายรูปคอนเทนต์ของเราสามคนนะคะ แล้วคิดดูว่านี่คือแค่หนึ่งชุด แต่พวกเรามีทั้งหมดประมาณเกือบสิบชุด
เดี๋ยวลงไปทะเล
เยี่ยมเลย
แยกย้ายก่อน
แยกย้ายก่อน
แยกย้ายแยกใจ
อุ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหน้าม้าฉัน หน้าม้าที่เซตไว้ตายไปแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ สวยอ่ะหาดสวยอ่ะขาตั้งกล้องเอียงอ่ะ เวียนหัว เวียนหัว แยกก็มาหมุนกันเถอะ อ่ะหนึ่งสองสาม เวียนหัว ต่อจากทริปบาหลีนะคะ ก็ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะคะสองคืนแรกเนี่ยจิ๋วก็อยู่กันที่พังงานะคะ เขาหลักค่ะ ส่วนที่นี่เนี่ยก็จะเป็นภูเก็ตนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้จะบอกว่าจิ๋วชอบมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าทะเลเขาสวยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหลักเนี่ยช่วงนี้มันแบบมีฝนตกเราก็เลยแบบได้แต่ถ่ายรูปนิดหน่อยนะคะ น้ำทะเลอาจจะยังไม่ฟ้า แต่ว่าในช่วงที่ทะเลสวยเนี่ยเขาก็สวยจริงๆนะคะ ซึ่งทริปนี้จิ๋วจะบอกว่าเตรียมเสื้อผ้ากันมาเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทริปสามคู่ที่จิ๋วรู้สึกตื่นเต้นที่สุดแล้ว เราคุยกันตั้งแต่ต้นปีจนตอนนี้ก็คือกลางปีแล้วอ่ะเพิ่งได้มาใช่ไหมคราวนี้เนี่ยจิ๋วก็จะเตรียมชุดเตรียมเมคอัพเตรียมอะไรกันมา ให้มันแบบเข้ากับชุดต่างๆ ที่เราวางไว้ว่าเราจะใส่แบรนด์อะไรวันไหนใครจะใส่สีอะไรเพื่อให้เข้ากับสีผิวอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็มีหลายคนนะคะที่ถามมาว่าเมคอัพตอนที่อยู่บาหลีอะแต่งยังไงบ้างอยากจะให้แต่งให้ดูนะคะ วันนี้จิ๋วก็เลยจะแต่งให้ดูแบบฉบับจัดเต็มนะคะ อาจจะมีต่างสีบ้างนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของลิปจิ๋วรู้สึกเหมือนว่าจิ๋วลืมเอาลิปโทนส้มมานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจิ๋วจะเอาให้มันใกล้เคียงมากที่สุดให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ แต่ส่วนเทคนิคการปัดแก้มจิ๋วเนี่ยจิ๋วสอนหลายคนแล้วก็มีคนที่แบบเอาไปใช้แล้วชอบมากๆเหมือนกันนะคะ อย่างพี่แย้จิ๋วเคยสอนพี่แย้ไปพี่แย้ก็ชอบมากจิ๋วจะสอนทุกคนด้วยเผื่อว่าสาวๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเอาเทคนิคการปัดแก้มแบบนี้ไปใช้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยจิวอยากให้ทุกคนนะคะทาสกินแคร์ให้มันแบบพอดี คือการทาบำรุงก่อนที่เราจะไปเมคอัพเนี่ยสำคัญนะคะ แต่ว่าต้องทาให้มันพอดีกับผิว ไม่เยิ้มไม่หนึบจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะทำให้เมคอัพของเราอะไหลได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะจิวต้องทากันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ กันแดดตัวที่จิวใช้ก็ยังจะเป็นของ Acseine เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นแบรนด์พรีเมียมญี่ปุ่นที่แบบจิวชอบจิว love มากๆนะคะ แต่ว่าขวดนี้เนี่ยจะเป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นกันแดดเนื้อสีพีชนั่นเองค่ะ ข้อดีของ Acseine นะคะที่ทำให้จิ๋วเนี่ยยังชอบแล้วก็ยังใช้ของเขาอยู่นะคะ เป็นเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายจริงๆค่ะ แล้วก็กันแดดของเขาเนี่ยใช้ดีมากจริงๆค่ะทุกคนเขาเป็น counter brand ญี่ปุ่นนะคะ ที่ทำร่วมกันกับแพทย์ผิวหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ แพ็กเกจก็น่ารักนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลย สำหรับสายแต่งหน้านะคะ ใครที่แบบชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยจิ๋วแนะนำว่าให้ลงก่อนนะคะหนึ่งรอบเขาก็จะช่วยแบบเบลอรูขุมขนให้เรานะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบปกปิดจุดด่างดำเล็กๆนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยให้มันกระจ่างใสขึ้นมาให้มันแบบเรียบเนียนขึ้นมาได้อะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ ทาลงเหมือนเดิมนะ เนี่ยเขาก็จะช่วยแบบปรับสีผิวให้เรานะคะ มีความสว่างขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ซึ่งจะสว่างกว่าตัวขวดขาวที่จิ๋วใช้ครั้งก่อนอะดูดิ <laughs> ดูดิขนาดจิ๋วแบบริ้วรอยนะคะ แล้วก็รอยสิวค่อนข้างเยอะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจิ๋วอะค่อยๆแต้มอย่างนี้แล้วมันจะทำให้แบบอุ๊ยพี่คะลงอย่างเงี้ยมันจะไม่สม่ำเสมอกันหรือเปล่าคะไม่ค่ะ อันนี้คือสม่ำเสมอง่ายมากนะคะ เพราะเขาแบบเกลี่ยกันไปแล้วก็แบบไม่เป็นคราบอะทุกคน อย่าทาส่วนขึ้นนะ อาจจะจะขอทาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าชอบมากเลยที่เขามีสีพีชนะคะ เขาจะแบบเกลี่ยให้ผิวจิ๋วแบบ เนียนอะทุกคน คือวันนี้จิ๋วจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทน สำหรับคนที่อาจจะไม่ใช่สายแต่งหน้านะคะ ต้องการแบบสบายๆ แต่ว่าต้องการผิวที่มันมีความเนียนความเป๊ะมากขึ้นนะคะ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นสีพีชที่ทำให้ผิวของเรามันมีความสม่ำเสมอมากขึ้น ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ลงแป้งฝุ่นแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ อาจจะมีคอนซีลเลอร์นิดหน่อยได้เนาะสำหรับคนที่แบบต้องการผิวเป๊ะอย่างจิ๋วเนี่ยก็ตามด้วยรองพื้นนะคะ หรือว่าแป้งผสมรองพื้นนั่นเองต่อมานะคะก็จะลงด้วยคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่จิ๋วใช้ก็จะเป็นสี cedar นะคะ จิ๋วว่าจะมีปัญหาเรื่องรอยคล้ำใต้ตาก็จะลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หน้าผากนิดหน่อย เพราะว่านี้มันจะเป็นสีที่แบบแอบขาวไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็มุมปากถ้าอยากจะให้เป๊ะมากขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าเราจะไม่ใช้รองพื้นเลยค่ะทุกคน เราจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทน เพราะฉะนั้นเราจะลงแค่คอนซีลเลอร์ วิธีการเกลี่ยนะคะ จิ๋วก็จะปล่อยใต้ตาไว้ก่อน แล้วก็แต้มตรงจุดที่เราลงคอนซีลเลอร์ไป จิ๋วไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าผากมากนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าโอเค ไม่มีหน้าม้าแบบจิ๋วเนี่ย ก็สามารถที่จะแบบใช้คอนซีลเลอร์ที่มันใกล้เคียงกับสีผิวตัวเองได้เลย แต่คือจิ๋วแต่งไปอะหน้าม้ามันก็ปิดหน้าผากนึกออกปะ <laughs> เอาจริงๆ <laughs> เสร็จแล้ว ถ้าลงแค่แป้งฝุ่นแล้วก็เขียนคุ้งเขียนคิ้วไปออกได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเซตใต้ตาด้วยแป้งฝุ่นกัน เพราะว่าใต้ตานะคะ ไม่ควรจะมีแป้งอะไรหรือว่าเนื้อครีมหรืออะไรที่มันหนักจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเนื้อฝุ่นแล้วอะเนื้อฝุ่นที่เบานะคะ จะทำให้ใต้ตาเนี่ยไม่เป็นรอยง่ายด้วยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะเซตแป้งฝุ่นนะคะ บางๆที่ใต้ตา ไม่อย่างนั้นการที่แบบเราลงแป้งผสมรองพื้นใต้ตาเลยเนี่ยมันจะดูหนักเกินนะ มันก็จะดูดีกว่าปัจจุบันตอนแรกที่เป็นหน้าสด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะจิ๋วก็จะใช้ Acseine นะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่รองพื้นนะคะ แต่ว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นสี เอ็น ยี่สิบ นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับผิวที่มีความขาวเหลือง อันนี้จิ๋วใช้ เอ็น ยี่สิบ นะ ก็จะปกปิดรอยสิวได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบ เนื้อดีมากอะทุกคน ชื่อของเขานะคะก็จะเป็น Silky Foundation นะคะ เนื้อก็จะนุ่ม silky เหมือนกับชื่อเลย เขาก็จะมี emollient นะคะ ซึ่งกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ไว้ในอณูของแป้ง สัมผัสของแป้งตัวนี้นะคะ ก็จะออกเป็นแบบนุ่มๆเนียนๆนะคะ เป็นแป้งแต่ว่าไม่ matte ไม่แห้งจนเกินไปค่ะ ซึ่งจิวรู้สึกว่าเขาเหมาะสำหรับแดดประเทศไทยมากๆ เดี๋ยวลองให้ดูนะคะ ที่หลังแขนว่าจิวใช้สีแบบไหน นี่ก็จะขาวกว่ามือนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราลงเมคอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจิวรู้สึกว่าสีนี้นะคะ พอดีกับการเมคอัพของจิวมาก วิธีการลงของจิวนะคะ ก็จะเป็นการ tap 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 ลงไปนะทุกคน เมื่อกี้เอาจริงๆว่าทำไมมันวาร์ปคือจิ๋วอะพูดไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้กดอัดนะคะ อันนี้ก็คือเราจะ tap ไปเลยนะคะ แล้วก็เว้นช่วงรอบดวงตาไว้ เพราะว่าเราลงคอนซีลเลอร์ไป อย่างที่บอกไปว่าจิ๋วไม่ต้องการให้ผิวใต้ตาจิ๋วอะมันดูหนัก เพราะว่าจิ๋วอายุ สามสิบห้า เวลาแสดงอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นริ้วรอยได้ง่ายนะคะ tap tap เอานะคะ แต่ว่าเว้นรอบดวงตาไว้ รอบดวงตาของเราต้องการความเบานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ตามด้วยแป้งผสมรองพื้นคือเป๊ะสุดลามลงมาที่คอได้เลยนะคะ คอเราจะได้เป็นสีเดียวกัน ทุกคนคือผิวผิวจูเนียนมากจริง แล้วเวลามาเที่ยวนะคะจูก็จะเนี่ยแหละง่ายสุด เพราะว่าเวลาเราพกขวดรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หนักเกินไปอ่ะ เฮ้ยขี้เกียจเขียนคิ้วจังเลย เพราะว่าคิ้วเป็นอะไรที่แบบยาวนานมากแม่ ไปลองใช้กันได้จูลองใช้แล้วจูว่าจูชอบแป้งของเขานะ และถ้าจำได้นะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเขาเคลมเลยนะคะว่าเมคอัพของเขาเนี่ยเป็นเมคอัพ for sensitive skin นะคะ ซึ่งพัฒนามาเพื่อให้ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้ เขาก็เลยมีเทคโนโลยี Perfect Veil นะคะ ที่จะเคลือบพวกแป้งสีแล้วก็สารกันแดดต่างๆนะคะ ไม่ให้สัมผัสกับผิวของเราโดยตรง ลดโอกาสเกิดการระคายเคืองในคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายแต่ว่าอยากจะเมคอัพนะคะ แล้วก็กลัวการเมคอัพมากเลย ไม่รู้ว่าฉันจะใช้ตัวไหนที่จะไม่ทำให้ผิวฉันแพ้นะคะ ก็เริ่มจากการใช้เมคอัพของ Acseine ก็ได้ค่ะ ก็จะได้แต่งหน้าเหมือนเพื่อนๆนะคะ โดยที่ผิวก็ยังดีอยู่ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะ shading นะคะ ให้กับกรอบหน้าของเรานะคะจุก็จะลงไปแบบตรงๆแบบนี้ เอาจริงๆ คือกรอบหน้าแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวจิ๋วก็เลยจะลงแค่นี้นะคะ เนี่ย ลง part นี้ เพราะว่าจิ๋วไม่อยากให้หน้าจิ๋วกว้างจิ๋วอยากให้หน้าจิ๋วแบบดูเรียวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะลงประมาณนี้ จะไม่ได้เข้าแบบเฉดให้กรอบหรือโหนกมันชัดมากเหมือนฝรั่งนะคะ เราจะยังมีความแบบเฮ้ยอยากจะเกาหลีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ปาดลงมาก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเฉดเข้ามาอย่างนี้ แปรงนะคะ ใช้เป็นแบบหัวฟุ้งๆได้เลย ถ้าเป็นสายเก่านะ อันนี้นะคะก็เป็นสี soft brown นะคะของ Stylenanda นั่นเอง ก็จะไม่ค่อยเข้มนะคะ ทุกคนอาจจะแบบอุ๊ยเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เฉดแล้วเหรอคะพี่ เฉดแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะเฉดตรงดั้งกันนะคะ จิ๋วจะเริ่มจากตรงปลายจมูกก่อน แล้วก็เฉดโค้งเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหม ให้ปลายจมูกเราดูเล็กๆนะคะ มันก็จะพุ่ง ต้องแรงเงาตรงข้างใต้ด้วยนะคะ จมูกเราถึงจะแบบชัดอะ ถ้าเป็นสายเกาหลีนะคะ ทุกคนเขาจะเฉดแค่ตรงปลายแบบนี้ เขาจะไม่แบบมาตั้งแต่ข้างบนเหมือนคนไทยนะคะ ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิด ใครอยากแต่งแบบไหนก็แต่งได้เลยนะคะ เพราะว่าเมคอัพเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพอใจของเรา <laughs> มันคือหน้าเรา ส่วนข้างบนเราก็จะลงนิดเดียว เห็นไหมเราก็จะ ได้ดั้งมาแล้ว เรามาต่อกันที่คิ้วนะคะ ซึ่งจิ๋วจะใช้ Visée นะคะ ซึ่งหัวดินสอเขียนคิ้วของจิ๋วอะมันจะเป็นหัวตัด แล้วก็เป็นสีอ่อนที่สุดของแบรนด์นั้นๆนะคะ เป็นสีบลอนด์ เพราะว่าผมจิ๋วแบบผมจะอ่อนเนาะ อีกหัวนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบหัว cushion หัวฟองน้ำนะคะ เอาไว้เกลี่ยหัวคิ้ว เพราะว่าจิ๋วรู้สึกตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบหัวคิ้วเล็ก ก็ต้องการความตรงของคิ้วเพื่อให้หน้าเนี่ยมีความเกาหลี เพราะฉะนั้นหัวฟองน้ำเลยสำคัญมาก ต่อมานะคะ เราก็จะเริ่มจากการสร้างโครงด้านล่าง คนเกาหลีเขาจะไม่ไม่เน้นโครงด้านบนค่ะ คนเกาหลีเขานิยมไป trim คิ้วกันอยู่แล้วอะจิ๋วไม่เคยเข้าร้านเพื่อไปแว็กคิ้วเลยรู้ปะเพราะไม่มีคิ้ว รู้สึกว่าถ้าเราไปมันก็ไม่คุ้มอะคิ้วเราน้อยมาก เรากันเองที่บ้านก็ได้ ถามว่ากันแบบไหน กันแต่พวกแบบท้องคิ้วที่มันเกินเกินออกมาแค่นั้นพอ แล้วก็ข้างบนนะคะจิ๋วต้องสร้างข้างบนขึ้นมานิดนึงก่อน ไม่อย่างนั้นคิ้วมันจะแบบเล็กเกินไป ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่า อุ้ยพี่จิ๋วคะ คือคิ้วเนี่ยมันเข้มกว่าสีผมนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อุ้ย <laughs> ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการย้อมคิ้วเราค่ะ หางคิ้วนะคะ ยาวเกินจากหางตาได้เลยค่ะ นิดหน่อย อยู่ดีๆก็เป็นคนมีคิ้วค่ะ อันนี้หัวฟองน้ำนะคะ เกลี่ยได้เลย มันก็จะฟุ้งๆหน่อย เกลี่ยเข้ามาหัวคิ้วให้มันตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สวย เราต้องชมตัวเองก่อน ก่อนที่คนอื่นเขาจะชมเรา เพื่อเสริมความมั่นใจ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตัว <laughs> Heavy Rotation นะคะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะได้สีที่อ่อนเหมือนจิ๋ว ไปเลยค่ะ เบอร์ศูนย์สาม เราปัดสวนก่อน ปัดสวนนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ให้มันแบบเริ่มแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยจัดทรงแนวตั้ง คือนึกออกไหมว่าคิ้วของเราสองด้านเนี่ย มันอาจจะมีความตั้งความนอนไม่เท่ากันนะคะ ใครที่แบบเป็นคนแบบขนคิ้วหนา แล้วก็ไม่ค่อยตั้งนะคะ ต้องเซตให้มันเหนียวขึ้นนิดนึง กำลังจะแห้งแล้วเราก็นี่ปัดตั้งเลยทุกคน เราก็จะได้ความตั้งของคิ้ว ต่อมานะคะ เราจะมาลงอายแชโดว์กัน ซึ่งอายแชโดว์ที่จิ๋วใช้ทริปบาหลีนะคะ ก็จะเป็นโทนที่มีความสีส้ม สีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ แต่ว่าจริงๆจิ๋วรู้สึกว่าแดดที่บาหลีมันจะมีความเหลืองๆ ส้มๆ ตุ่นๆ มากกว่า แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความสดใสของแดดมากกว่านะคะ วันนี้รู้สึกว่าแดดมันเป็นใจกับเรามากเลย เราก็จะลงด้วย Natasha Denona นะคะ palette นี้เลย วิธีการของจิ๋วนะคะ ก็จะเลือกลงสีที่อ่อนที่สุดก่อนเสมอนะคะ แล้วก็ลงไปทั่วเปลือกตา อย่างนี้ แล้วก็ตรงหางนะคะ คัดให้มันเกินๆขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าเราเกลี่ยสวยอะทุกคน คือมันจะกลายเป็นว่าสีเดียวก็สวย ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ แปรงที่ใช้เนี่ยก็เป็นหัวฟุ้งๆได้เลยนะคะ ถ้าต้องการให้อายแชโดว์มันกระจายตัวได้ดีเนี่ย เราต้องใช้แปรงที่มันมีความแบบหัวฟุ้งๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ลงใต้ตาด้วย แปรงนะคะ ก็จะต้องเป็นแปรงที่แบบเล็กลงมา ไม่ว่าจะทำอะไรกับใต้ตานะคะ เราจะต้องมองขึ้นเสมอ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะไม่ ไม่ได้มุม อย่าเพิ่งกลัวนะคะ ว่าพี่คะมันดูพี่เป็นแพนด้ามากเลย จริงๆ ถ้าเมคอัพเสร็จเรียบร้อยมันจะสวยค่ะน้องๆค่ะ ต่อมานะคะ จุก็จะใช้สีส้มตรงกลางนี้นะคะ ผสมกับสีแดง แล้วก็ทาลงไปที่เปลือกตาข้างในนะคะ ให้ชิดโคนขนตาเลย ใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ แล้วเราก็เกลี่ย เราก็จะได้สองสีสองชั้นแล้ว สำหรับในส่วนของใต้ตานะคะ เมื่อกี้ที่เราทาข้างบนไปแล้วเนาะ เราก็จะใช้แปรงที่แบบเล็กลงไปอีกนะคะ สำหรับการลงข้างใต้ตาเพื่อให้มันแบบชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีที่เป็น glitter นี้นะคะ ไปตรงกึ่งกลางตานั่นเองทุกคน ถ้าแบบใช้นิ้วนะคะ ดีที่สุดอันเนี้ย แล้วก็จะใช้แปรงเล็กนะคะ เราจะลงที่หัวตากันค่ะ ซึ่งเราจะลงหัวตาแบบถึงแค่หนึ่งส่วนสามนะคะ หรือใครจะลงแบบมากกว่านี้ ก็ลงไปได้ถึงตรงกลางก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ลงทั้งหมด เพราะเราต้องการให้ตาของเราเนี่ยมีเชฟ มีแสง มีเงานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงอายไลเนอร์กันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจิ๋วก็จะเขียนตรง liner นะคะ ให้มันดูฟุ้งๆกันก่อนเนาะ ด้วย Hourglass สีนี้ค่ะ อันนี้จิ๋วใช้มาเป็นอันที่สองแล้วนะคะ เออเดี๋ยวจิ๋วขึ้นชื่อสีให้แล้วกัน เพราะจิ๋วอ่านไม่ออก <laughs> วิธีการเขียนนะคะ ก็คือเขียนชิดโคนขนตาได้เลย แต่ว่าเขียนเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะคะ ไม่ใช่เส้นเรียวเล็ก เหมือนกับอายไลเนอร์ที่เป็นเอ่อ liquid นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าจิ๋วอะลากออกมานะคะ แต่ว่าให้มันยาวขึ้นนิดนึง แต่จิ๋วจะไม่ให้มันตกไปกว่าหัวตาของเรานะคะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยมันไม่ดูตกนั่นเองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเขียนข้างล่างด้วยค่ะทุกคน เขียนข้างล่างนะคะ ก็เขียนให้มันชิดโคนขนตา แล้วก็เขียนให้มันสุดเลยค่ะ สุดเส้นไปเลยนะคะ ต่อมานะคะจิ๋วก็ใช้อายไลเนอร์แบบหัวพู่กันนะคะ สีที่จิ๋วใช้ก็คือ Brown Black นะคะ เป็นของ D-UP นั่นเอง ซึ่งจิ๋วอะชอบสีนี้มาก เพราะว่าจิ๋วรู้สึกว่าสีดำอะมันทำให้เราดูตาดุเกินไป แล้วยิ่งเราผมสีอ่อนด้วยเนี่ย การที่ใช้อายไลเนอร์สีดำเนี่ยต้องแต่งแบบร็อกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้แบบหน้าดู soft ๆละมุนละมุนอะไรเงี้ย ก็ควรที่จะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเป็นสีดำน้ำตาลแบบนี้ที่จิ๋วใช้นะคะ วิธีการเขียน liner ของจิวเนี่ยก็คือเขียนให้ชิดโคนขนตานะคะ เขียน inner liner ด้วย แต่บางทีเนี่ยการไม่เขียน inner liner มันก็จะทำให้เราดูตาโตขึ้นได้ แต่ว่าจิวทำตาสองชั้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตาโตอยู่แล้ว เราก็จะเขียน inner liner ด้วย แต่ว่าหางเนี่ยเราจะไม่เขียนให้ตกนะคะ เราจะเขียนให้มันไม่ต่ำกว่าหัวตาอย่างที่จิวบอกไปค่ะ พอเวลาที่เราเขียนแบบชิดโคนขนตาแล้วใช่ไหม พอเหลือหางนะคะ เราก็จะให้มันไม่ตกโดยการวาดจากด้านนอกเข้ามานะคะ แค่ครึ่งเดียว ให้มันเชื่อมกับเส้นที่เราลากมา เราก็จะลากมาเชื่อมนะคะ ปาดออกไปบางๆแบบนี้ จากนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลย จะติดขนตาหรือไม่ติดก็ได้นะจ๊ะอ่ามาสคาร่าที่จิ๋วใช้นะคะ ก็จะเป็นสีดำ จริงๆใช้สีน้ำตาลก็ได้ ถ้าอยากให้มันดูละมุนมากขึ้นนะคะ แต่ว่าจิ๋วใช้สีดำเป็นของ Mood นะคะ เป็น Volume Mascara นะคะ ซึ่งมันจะทำให้ขนตามีความแบบชัดขึ้นหนาขึ้นนั่นเอง แต่ว่าเราไม่ได้เน้นยาวนะคะ หรือใครที่ชอบให้ขนตาแบบยาวๆอะไรเงี้ย ก็ไปใช้รุ่นนั้นก็ได้ หรือถ้าใครจะติดขนตานะคะ จิ๋วแนะนำว่าให้มันเป็นคู่ที่แบบไม่หนามาก แต่ว่ามีความงอนนะคะ เนี่ยถ้าประมาณคู่อย่างเงี้ยได้นะคะ แบบบางๆ ติดของ D-Up ก็ได้ อันนี้เป็นของ D-Up นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการปัดแก้มแล้วก็เหลือลิปสติกเนาะ ซึ่งปัดแก้มเนี่ยจิ๋วนะคะจะชอบใช้สีอ่อนเนี่ยเพื่อเกลี่ยตรงหน้าแก้มก่อนเสมอนะคะ เราจะไม่ปัดด้วยสีเดียว วิธีการปัดของจิ๋วก็คือจะปัดด้วยสองสีสามสีขึ้นไปนั่นเอง เราจะลงตรงหน้าแก้มนะคะ เพื่อให้เมคอัพเนี่ยมันกระจุกอยู่ข้างหน้าที่เดียวนะคะ เป็นเหมือนเหมือน center อ่ะ มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่กว้างนะคะ ดูน่ารักแล้วก็ดูแบบจุบุจุบุทุกคน เห็นไหม ก็จะปัดแบบฟุ้งๆไปก่อนนะคะ เรายังไม่ได้เน้นอะไร ให้แบบเออผิวตรงนี้เราดูแบบอืมสุขภาพดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บประมาณนี้นะคะ ต่อมาเลยเห็นในคลิปบาหลีเนี่ยมันจะเป็นแบบโทนส้มเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะจุก็จะใช้อันนี้นะคะของ Patrick Ta เนี่ยมาปัดหน้าแก้มกัน แปรงที่จิ๋วใช้นะคะ ก็จะต้องเป็นแปรงที่มีความเล็กๆอย่างนี้ค่ะ จิ๋วจะไม่ใช้แบบแปรงใหญ่มาปัดหน้าแก้มนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันจะใหญ่เกินไป เคาะออกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็จิ้มเลย จิ้มด้านหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็วนวนวนเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยาย มันก็จะดูมีมิตินะคะ ทุกคน ลองไปทำดูกันได้ เพราะว่าจุดสอนพี่แยแล้วพี่แยแบบชอบเทคนิคนี้มาก มันจะมีความจุบุแล้วก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความเด็ก มีความเกาหลีด้วย คนเกาหลีเขาจะไม่ปัดแบบฟุ่มยาวๆใหญ่ๆนะคะ เขาจะปัดแบบให้มันเป็น center ตรงหน้าแก้มของเรานั่นเอง แล้วก็จะไม่ปัดแบบชิดจมูกจนเกินไปด้วย แล้วก็ตรงจมูกนะคะ เราจะปัดให้จมูกแบบโอ้ส้มๆแดงๆนิดนึง ประมาณนี้ แบบสุขภาพดี ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ แค่ดื่มน้ำเปล่านอนให้พอ แปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตื่นขึ้นมา สุดท้ายท้ายสุดนะคะ มาอยู่ที่ลิปกันบ้าง ซึ่งลิปอะจิ๋วไม่ได้เอาโทนส้มมาเลย ขอโทษจริงๆ แต่ว่าหมัดเด็ดไม่ใช่ลิปโทนส้มนะคะ แต่หมัดเด็ดจะเป็น Heart Percent นะคะ ซึ่งเป็นสี Peach Beige คือทุกคนอยู่ใช้จนแบบตัวหนังสือมันลอกอะมันจะเป็นดินสอแบบคล้ายๆหัวคอนซีลเลอร์อะมาเขียนขอบปากนะคะ เพื่อมาเขียนขอบปากนะคะ แล้วก็จะวาดไปเลยค่ะ เหมือนตัวนี้ลิซ่าก็ใช้นะ แต่มันใช้ดีจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เขียนทับไปเลย ใครที่มีแบบสีปากคล้ำหรือว่าปากชัดเกินไป แต่ว่าอยากให้มันแบบเป็นเบลอๆที่ขอบอะไรเงี้ย อันนี้ดีมากนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะลงลิปสีนูดค่ะ นี่ก็จะเป็นนูดที่แบบมีความอมน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ matte ใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะให้เมคอัพมันเด่นมันเข้มจนเกินไปนะคะ จบเท่านี้ก็ได้ แต่ว่าใครที่แบบชอบ layer สีลิปสติกอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้ทาอีกสีหนึ่งอย่างจิ๋วนี่ส่วนสีข้างในนะคะ จริงๆอ่ะทริปบาหลีมันก็จะเป็นสีที่มีความแบบส้มๆ อิดๆ ตุ่นๆ กว่านี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือจิ๋วไม่มีสีนั้นจิ๋วไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นจิ๋วก็จะลงสีที่มันแบบอืมหักดิบเป็นแปดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าลงแค่ข้างในนะคะ แล้วก็เม้มๆปากอะไรเงี้ย สุดท้ายท้ายสุดนะคะ จะลืมไม่ได้ก็คือไฮไลท์นะคะ วันนี้จิ๋วก็จะใช้ไฮไลท์ที่เป็นของ Acseine นะคะ ไฮไลท์ของ Acseine เนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแบบมินิมอลนะคะ แพ็กเกจเล็ก พกง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ shimmer เนี่ยคือมันแบบผู้ดีมากเลยทุกคน จะปาดให้ดู เนี่ย มันจะมีความแบบเหลือบๆแค่นี้นะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมาะกับการแต่งหน้าของเรามาก เพราะว่าจิ๋วว่าเป็นคนไม่ชอบแบบ shimmer ที่มันแบบใหญ่ๆ หรือว่า glitter อะไรที่มันแบบใหญ่ๆนะคะ เพราะเราจะลงแค่นิดเดียวใช้นิ้วนะคะ ลงตรงปลายจมูกแค่นั้นเอง เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลงคางก็ได้นะคะ ใครอยากลงก็ลงได้เลย เห็นไหมมันจะมีความแบบเหลือบๆสวยๆ ไม่โป๊ะจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เวอร์จนเกินไป เราจะชอบแค่นี้นะคะ ลองไปหาดูได้นะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมคอัพลุคนี้นะคะ เป็นฉบับที่แบบว่าสอนจริงๆ แทบจะทุกขั้นตอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ทะเลกันนะคะ ดูว่าเวลาเจอแสงแล้วเนี่ยเมคอัพลุคนี้นะคะ ออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ลงไปดูกันเลยค่ะ ไป นี่นะคะก็จะเป็นวิวห้องพักของเรานะคะ ที่เดอะนาคา เมื่อกี้อ้วนพูดไปแล้ว
ที่บอกว่าเขาเอาดอกไม้ไปอยู่ข้างในเอาเอาใบไม้มาอยู่ข้างนอก
อ๋อ มันมีอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างในจริงๆด้วย
มันเหมือนก้ามปูเผาเลยอ่ะอยากกินปูปะวะ
ที่เราอาจจะอยากกินปู หรือที่เราอาจจะหิวอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ มันเหมือนก้ามปูสิงคโปร์เลยอ่ะจริง
มันไม่น่ามีต้นไม้ต้นไหนเหมือนก้ามปูสิงคโปร์แล้วที่เราพี่รู้สึกว่าเมคอัพพี่สวย
ใช่
จัดเต็มมากเพื่อทุกคนอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะลงไปคือด้วยความที่ที่นี่มันเป็นแบบเหมือนอยู่บนเขาเนาะอ้วนเขาก็จะต้องแบบมีรถมารับเรา
ถูกไม่งั้นตายอ้วนก้นฟาดพื้นเอาตูดไปเช็คอินกับพื้นโลกแน่นอนพี่จิ๋วเป็นคนที่เดินลงเนินไม่ได้นะครับ
คือ เดินได้แต่แค่มันอาจจะไม่ปลอดภัย
นั่นเขาเรียกเดินไม่ได้
เนี่ยคือทางแบบมันชันมากอะทุกคน เห็นไหมเดินได้แต่มันอาจจะเสี่ยงเสี่ยง
เขาเรียกเดินไม่ได้ ถ้าเดินแล้วมันเสี่ยงเขาเรียกเดินไม่ได้
เดินแล้วมัน
มีที่ไหนวะบอกเดินได้มันอาจจะเสี่ยง
นี่รถมาแล้วอ้าวไปขึ้นไปหน้าหาดเลยค่ะ
ใช่ครับพี่
อุ้ยแดดกำลังสวยเลยทุกคน
พี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นสองแถวแบบไม่เสียตังค์
ด้วยความยินดีครับ
นี่นะคะเป็นเมคอัพที่แบบว่าโดนแดดแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเมคอัพลุคนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะคะก็สามารถที่จะไปแต่งตามกันได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะนี่กันแดดของ Acseine สีพีชตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จิ๋วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับเมคอัพของเราในวันนี้มากๆนะคะใครที่ยังไม่เคยลองนะคะและเป็นผิวแพ้ง่ายด้วยอย่าลืมไปใช้ Acseine กันนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย เขาทาแบบหัวอยู่เฉยๆ
ถ้าไม่เดินลงกันอย่างนี้นะ
เจงมาล้อเลียนพี่อย่าล้นนะ
ต้องช่วยกันนะ
ครับช่วยกันครับผม
สามสิบห้าแล้วนะ